สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชม บรรยากาศเทศบาลเมืองพนัสนิคมนะครับ ตามมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้างหน้าที่เห็นก็เป็นวงเวียนนะครับวงเวียน ก็จะมีต้นคริสต์มาสนะฮะเทศบาลเมืองพนัสนิคมเอาต้น ทำต้นคริสต์มาสสวัสดีปีใหม่ Merry Christmas สวัสดีปีใหม่ไว้ กลางคืนก็จะเปิดไฟสวยงามมากครับ ให้รถทางขวาไปก่อนแล้วเราก็ไป มีเด็กมาให้เด็กไปก่อนแล้วกันให้เด็กไปก่อน ให้เด็กไปก่อนเด็กจะรีบไปโรงเรียน เราไปได้ เอาละ ตรงไป ข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนคริสต์นะโรงเรียนคริสต์ เซนต์โยเซฟ คริสต์นักบุญ หรือโรงเรียนวัฒนานุศาสตร์ของเมืองพนัสนิคมนะครับ นักบุญยอเซฟนะครับ เส้นนี้ก็ วันเวนะวันเว ต้องเลี้ยวขวาต้องเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ไป นี่โรงเรียนนะที่เห็นอยู่โรงเรียนนะโรงเรียนคริสต์ โรงเรียนวัฒนานุศาสตร์ ด้านขวาก็มีแม่ค้ามานั่ง มาตั้งโต๊ะขายของให้กับเด็กนักเรียนนะครับอาหารเช้าขนมนมเนย แล้วก็มีโรงเรียนจีนนะโรงเรียนเฮงหัง โรงเรียนจีนอยู่ขวามือ ตรงไปก็จะเจอสี่แยกนะครับ สี่แยกห้ามตรงไปฮะห้ามตรงให้เลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาได้ ห้ามตรง ให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตามรถตู้ไปครับ นี่ด้านหน้า วันเว รถสวนออกมา ตรงนี้ก็จะเจอสามแยกนะครับ สามแยกนี่ด้านขวานี่ห้ามตรงนะให้เลี้ยวซ้ายอย่างเดียวห้ามตรงวันเวเหมือนกัน เราก็จะตรงตามรถตู้ไปนะครับ ด้านหน้าที่เห็น ถังน้ำสูงๆนี่ก็เป็น วัดกลางทุมมาวาสนะครับวัดกลางทุมมาวาส ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนทุมมาวาส นี่ครับ ที่มีกำแพงนะฮะกำแพง วัดกลางทุมมาวาสมีโรงเรียนด้วยนะโรงเรียนอยู่ในวัด ขวามือก็มีโลตัสนะฮะ โกเฟรสโลตัสโกเฟรสซ้ายมือเป็นโรงเรียนวัดกลาง วัดกลางทุมมาวาส ขวามือก็โลตัสโกเฟรส ที่ด้านหน้าก็เป็นโรงเจครับโรงเจ โรงเจ โรงเจของคนจีนนะ โรงเจของคนจีน ห้ามเลี้ยวขวานะวันเวเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวซ้ายตามรถตู้ไปรถตู้ไปไกลนู่นแล้ว นี่ก็โรงเจชื่อปุยเนียวชื่อปุยเนียว รถติดนะเช้านี้รถติดครับ จอดรอสักครู่ ตามกันไป ไอ้รถด้านขวาแซงไปนี่ก็อาจจะไปเลี้ยวขวาตรงด้านหน้าด้านหน้าจะเป็นสามแยกนะอาจจะเลี้ยวขวาหรือไม่ก็ อาจจะบิดเข้าซ้ายเพราะว่า ช่องจราจรให้ไปซ้ายได้ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ แต่เราไม่ไปนะครับ เราก็จะรอ ตามคันนี้ไป เพราะว่าตามรถตู้ไม่ทันแล้วรถตู้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นะครับเริ่มขยับแล้วครับเริ่มขยับแล้วครับ รถตู้ใครไม่รู้ไม่ใช่ รอสัญญาณไฟนะที่เห็นหอสีเขียวนั่นนะครับหอดับเพลิงนะหอดับเพลิงเป็นสถานีดับเพลิงพนัสนิคมนะครับตรงนี้ที่เห็นหอเขียวๆนะฮะ มอง ขึ้นไปก็จะมอง บรรยากาศ แต่เราไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่า เขาไม่ให้ขึ้นหรอกนอกจากเจ้าหน้าที่ ขึ้นดูบรรยากาศ รอบๆพนัสนิคม เพราะว่าที่พนัสนิคมนี่ตึกสูงไม่ค่อยมีนะมีแต่ ประมาณ2ชั้น3ชั้น ตึกสูงไม่ค่อยมี ซ้ายมือก็เป็นโรงเจฉือปุยเนียว ฉือปุยเนียวโอ้ย แดงนานเหมือนกันนะเนี่ย รถติดไฟแดง ถ้าเราไปขวาก็ ไปได้นะแต่ไม่ไป เพราะว่าจอดรออยู่ จอดรอคันนี้อยู่ ด้านหน้าก็เห็นหลังคาเขียวๆก็ ที่ว่าการอำเภอพนัสนิคมนะฮะเห็นหลังคาเขียวๆด้านหน้าที่ว่าการอำเภอพนัสนิคม มีเสียงแทรกเข้ามานิดหน่อยครับรถเริ่มขยับแล้วครับ รถเริ่มขยับแล้วครับ เอาไป ขยับกันไปตามกันไป ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวขวาไปเข้าตลาดพนัสนิคมได้เลี้ยวขวา ช่องขวานี่จะไปพนัสนิคมนี่ ที่ว่าการอำเภอพนัสนิคมซ้ายมือก็เป็นเทศบาลสถานีดับเพลิง รถดับเพลิงเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา ขวาตรงนี้นะตรงหน้าหอพระพนัสบดีนะ เราจะเลี้ยวขวาตรงหน้าหอพระพนัสบดี ครับนี่ฮะหอพระอยู่ซ้ายมือนะฮะ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ